วันนี้ค่ะเราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องว่าฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน EP ที่35 ตอน ฉันเป็นพระราชาค่ะ
ฉันเป็นพระราชา ถ้าไม่พูดถึงคือเราลืมไปแล้วนะคะกำลังเล่นเกมอย่างเพลิดเพลิน
มาอันนี้ก็คือ วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อันนี้เราลองไม่เป็นคะ ขอแค่เธอได้ลองคิด เปิดใจให้ออกมาได้รู้กัน สักนิดฮิส วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อันนี้เราลองไม่เป็นค่ะใคร
ไม่
เอาละค่ะ จบกันไปกับเพลงนี้แล้วนะคะ วันนี้ชุลลี่ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย <laughs> อะ พอใจพวกมึงยัง
เกินคาดแบบเพื่อน
เมื่อฉันต้องอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่น2 EP ที่
EP ที่ 35 ตอนฉันเป็นพระราชา
35 ตอนฉันเป็นพระราชา มาจับฉลากพระราชาคนใหม่เลย กระดาษอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ฉันพับใหม่ให้แล้ว
พวกเราฉลองเกะหลังสอบเสร็จกัน เลิกขำสักทีเหอะ
ก็มัน ก็เป็นการดีเพราะช่วยผ่อนคลายสมองได้มาก แถมทุกคนก็ดูสนุกกันด้วยชอบอะไรแบบนี้จัง
<laughs> ครั้งนี้ข้าได้เป็นราชาเว้ยกล่าวฉันสิ ไอ้พวกไพร่ แล้วปัญญาอ่อนสักชั่วโมงนะ please
เลิกปัญญาอ่อนสัก ชั่วโมงจ้ะ ซีนได้หมายเลขอะไร ไม่ได้
ไม่ได้มันเป็น character คนหล่อ
มันห้ามบอกนี่ ไม่เป็นไร ไอชุนชอบเล่นไรแผงๆ เดี๋ยวเกิดมันได้หมายเลขนายให้จุ๊บใครพอนายตีตายพอดี ก็จริงแฮะ ของฉันหมายเลข3นี่กระซิบ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย พวกนายทำอะไรกันนะ
เปล่า
ไม่ใช่แอบดูหมายเลขกันนะ
ไม่ใช่
ดี งั้นฉันขอสั่งให้หมายเลข 4วิดีโอคอลหาใครก็ได้
เกือบไม่รอด
แล้วก็จุ๊บแก้มหมายเลข3แบบหวานชื่น กูว่าแล้วไง
กูว่าแล้วไง
เฮ้ย เล่นงี้ไม่เอาดิ
ทำไมไม่ได้ ก็แค่เกม
พูดงี้เอ็งได้หมายเลข4ใช่ปะ
เออ แล้ว
แล้วใครได้3วะ
ฉันเอง แค่โดนจุบแก้มถูกปะ
ใช่
อีแหละไม่เอา คนที่ต้องทำหน้างานควรเป็นฉันนะ ต้องทำนะเว้ย เพราะเมื่อกี้ฉันยังทำตามที่บอก
ทำตามที่นายบอกเลย เอ็งลองมาเป็นฉันไหมจะอ้วก เล่นๆไปเหอะ แค่จุ๊บแก้มเดี๋ยวมันไม่แฟร์กับไอชุน
แต่ฉันมีคนที่จะโทรไปหาที่ไหนกันเล่า
ไอคูณไง
โทรหามันกูยอมตายดีกว่า
งั้นโทรหาพวกไอไมล์ในห้องฉัน
พอฉันโทรหาไอ้คูณดีกว่าพวกห้องนาย บ้าเอ้ย เกมบ้าก็ไม่รู้ ฮะฮัลโหล ฮัลโหลไอ้คูณ
ไหนรับจริงเปล่า
ละร้องไห้ทำไม
น้องขอหาพี่ด้วย
ปัญญาอ่อน
พวกมึงนี่ไงน้องกูมาดูหล่อเนาะไอ้เต้า
แต่ฉันหล่อ
จะฉัน ว่าหล่อกว่า
พี่น้องคู่นี้รักกันดีเหมือนเดิมนะ
มึงกับกูหน้าเดียวกันเลย ว่าแต่คอมาทำไรวะไอ้คิน
ว่าจะถามคือฉันโดนเพื่อนสั่งให้เล่นตามเกม
หรอสั่งอะไรอ่ะ
คือ เดี๋ยวรอดูไป แกรู้เอง
นะ นี่ไม่ได้เล่นอะไรพี่เลนกันใช่ไหม
ก็ไม่นี่แถมน้องชายก็เป็นฝ่ายกระทำฉันด้วย
ไอเซนเองอย่าทำอะไร น้องฉันเสียคนนะ
เอามือออกจากคีนด้วย บอกว่านายเองทำ
น้องนายเอง
บอกว่าน้องนายเองทำไม่ใช่ฉัน
อย่าทำอะไรไม่ดีนะคีนไม่งั้นแม่ตีตาย
รำคาญ
เลิกเล่นอะไรไร้สาระแล้วกลับหอล่ะเชื่อพี่อย่าบ้าจี้เล่นอะไรตามพวกมันมาก ถึงจะไม่รู้ว่าอะไรก็เหอะ
ฉันว่าถ้าโทรหาไมค์จบไปนานแล้วนะ
คิดเหมือนกัน
รำคาญเว้ยรีบๆทำให้จบดีกว่า
คีนฟังอยู่ปะวะ
ฉันว่าเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ดีกว่าไหม
ฮะ
อืม
เฮ้ยยังไม่หายซึมอีกเหรอ
หยุดพูด
สงสารคีนจังแฮะอีกใจก็ดีใจที่ไม่ใช่ตัวเอง นี่เล่นอีกตากันน่ะ
ยังเล่นอีกเหรอ
น่าตาสุดท้ายแก้เคล็ดไอ้คีนแล้วด้วยไง ทุกคนเอาไงได้หมดฉันได้หมด
เล่นเถอะ เล่นก็เล่นแต่รอบสุดท้ายแล้วนะ
ดิว ไอซีนจับก่อนเลย
ขอบใจ
แม่ง
หนึ่งฉันได้
ฉันไม่ได้รอบนี้ใครได้เป็นวะ
ฉันได้เป็นแล้ว ฉันขอสั่งให้ทุกคนเล่าเรื่องประสบการณ์ความรักของตัวเอง
เผลอมองว่าน่ารักอีกแล้ว สาวน้อยโคตร
เรื่องของฉันได้ไหมเล่ากันเถอะเล่ากันมาเถอะน่า
งั้นเริ่มจากฉันแล้วกัน ตอนป.2 ฉันเคยคบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งรักวุ่นวุ่นวัยรุ่นป.2 ชุน8 ขวบ
ใจแตก
ทำไมมีภาพประกอบวะ
เซนน่ารักแฮะ
ฟังดิเฮ้ย พวกเราก็รักตามภาษาวัยรุ่นรักเต็งนะ
รักเหมือนกัน
มีไปเดทนู่นนี่บ่อยครั้ง
ป.2 นั่น
เลิกขัดวันนี้กูจะเล่าจบไหม งั้นช่วยไม่ต้อง อะไรวะ อารัพบทได้ปะ
อ่า
เล่าตอนเลิกกันเลยขี้เกียจฟัง เออ งั้นฟังเงียบๆ
สรุปเลิกกันเพราะก็มัน
ก็นะ มันค่อนข้างกระทบจิตใจหน่อยๆ
ทำไมอ่ะเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
พอยายนั่นอะเอาปากกาพิตตี้ที่ฉันไปซื้อมา ไปเป็นของตัวเอง
อันนี้เขาอยากได้พอดีขอบคุณนะ
เดี๋ยวไม่ได้จะให้ ทั้งที่เป็นของหายากกว่าจะแอบไปซื้อกับเอเซนได้แทบตาย แต่กลับจะเอาไปอย่างง่ายดายอ้างเป็นแฟนกันแถมดันทำหักอีก วันนั้นฉันเลยเกือบต่อยหน้าผู้หญิงเป็นครั้งแรก แต่ดีที่เอเซนมาช่วยท่องนะโมตัสสะสามจบทำให้ใจเย็นได้ โชคดีที่ไม่ต่อยไป ไม่งั้นฉันจะรู้สึกผิดมาจนถึงวันนี้ หลังจากนั้นก็เลิกกันจบแล้ว ไม่เชื่อถามเอเซน
อืมก็เรื่องจริงนะแต่ไม่คิดว่า จะมั่นหน้าเล่าเรื่องนี้ได้
ไอชุนเป็นพวกข้างของน่ารักเหรอวะ
รักเหรอวะ
ต่อไปคีนเล่าไม่มี
ไม่มี
สั้นโคตร
ก็ไม่มี
เฮ้ย มันต้องมีดิ แอบชอบคนอื่นอะไรเงี้ย
ไม่มี
วนมาแอบชอบก็ไม่มีเหรอ
บอกว่าไม่มี
งั้นสเปคสาวที่ชอบอะ
ไม่เคยคิด
เคกูยอม งั้นข้ามไปไอเซน
เออ จะให้เล่าจริงเหรอวะ
ชุน
ละ
อะลืมไปว่าเพิ่งจะอกหักทำไงต่อดีวะ แต่เดี๋ยวฉันเล่าแทนเองแล้วกัน แต่นายเป็นราชานะ
ไม่เป็นไร ฉันอยากเล่า
เออ ให้ไอซีนเล่าเถอะ
งั้นก็ได้อะแฮมตอนม.4 ฉันเคยมีคนแอบชอบเขาเป็นหัวหน้าห้องส่วนฉันเป็นรองนิสัยดีสุดๆไปเลยล่ะ เขาชอบห่วงใยคนอื่นเสมอชอบช่วยเหลือทุกคน มันทำให้ฉันชอบเขาขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ติดที่เราเป็นเพื่อนสนิทกัน ฉันเลยไม่กล้าบอกความรู้สึกตัวเองจนกระทั่งฉันตัดสินใจบอกความรู้สึกออกไป แต่ก็โดนหักอกมา ฮ่าฮ่าฮ่าจบแล้ว ซึ้ง
เป็นได้แค่เพื่อนสินะ
อ้าว เป็นไรกันหมดวะ
เรื่องที่นายเล่าทั้งหมดทำหดหู่กว่าเดิมอีก
อ้าว
ซีน เคยมีคนที่แอบชอบด้วยเหรอ แถมยังถึมเว้ย
ก็ฉันไม่รู้นี่หว่า
ชอบเพื่อนสนิท แล้วนายล่ะเว้ย คนที่เคยชอบ มีป่ะ
มีปะ เออ แบบว่า
ก็บอกไปเลยว่าชอบไอซีน
ไม่ใช่
เจ็บนะเว้ย เห็นฉันเป็นสนามอารมณ์กันหรือไง
เออ
แต่สรุปก็ไม่มีเนาะ
เออ อืม โอเค
โอเค งั้นร้องเพลงกันต่อ คราวนี้คินร้องบ้างสิ
ไม่เอา เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
เออ ไปดีมาดี
ปัง โถเว้ย คิดบ้าอะไรเนี่ย อย่าสับสนสิวะเว
To be continue หลังจากนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปเววีรพัฒน์ม.5/1 ขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ ก็อาจจะมีอ่านผิดบ้าง แต่ว่าบางตอนก็เขินเองเลยทำให้ไม่มีสมาธิในการอ่านนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยดู ก็อยากให้ดูสีหน้าคนข้างๆเรามากเลยนะคะ ว่า เขา เขินอยู่คนเดียว ดูดินั่งตีคนอื่น โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องมังงะเกมเมอร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอสัก
เฮ้ย
300 ไลค์นะคะ บ๊ายบาย